เคยไหมครับเวลาเล่นเกม พอเล่นถึงฉากสำคัญ แล้วมันรู้สึกว่าเชี่ยนี่มันโคตรเท่ เท่จนอยากจะกรี๊ดออกมา เท่จนอยากจะกด F for respect ให้ทีมพัฒนา ให้กับตัวละครที่เราเล่น ให้ฉากที่เราเจอทำไมมันดีจังวะ ซีนนี้แม่งโคตร cinematic เอฟเฟกต์อลังการ ระเบิดภูเขาเผากระท่อม มองไปทางไหนก็เจอแต่ความตื่นเต้น ดังนั้นวันนี้ผม mheegamer ก็เลยจะเอา หก ฉากเท่ๆ ในโลกวิดีโอเกม มาเล่าให้ฟังกัน เตือนไว้ก่อนนะครับว่าคลิปนี้มีสปอยและบางเกมสำหรับคนที่ยังไม่ได้เล่น อาจจะเซ็งได้ลองดูใน ไทม์แสตมป์ แล้วกันว่ามีเกมไหนบ้าง เอาเป็นว่าพูดถึงเกมแรกดีกว่า คือเกมที่ผมเพิ่งเล่นจบ Marvel Spider-Man เกมนี้เนี่ยเป็นเกม Action Adventure Open World เรื่องราวของซูเปอร์ฮีโร่เพื่อนบ้านอันแสนดีของคุณ SpiderMan ที่ครั้งนี้ SpiderMan มากันถึง สอง คนเลย คือปีเตอร์ปาร์เกอร์และไมล์โมราเลส พวกเขาต้องออกปกป้องเมืองจากเหล่าวายร้าย และ balance ชีวิตตัวเองไปด้วยในตัว ซึ่งตัวร้ายหลักของภาคนี้คือ Kraven the Hunter และวีนอมหนึ่งในตัวร้ายขวัญใจมหาชน ที่บอกเลยว่ามันมีฉากเท่ๆในเกมนี้เยอะมาก ทั้งฉากกับตัววีนอมเอง หรือว่าตัวร้ายอื่นๆ อย่างฉากเปิดตัวที่แซนแมนปรากฏตัวออกมา แต่หนึ่งในฉากที่ผมประทับใจและชอบที่สุด คือฉากการไล่ล่ากลางเกม ซึ่งปีเตอร์ได้สู้กับคราเวนเดอะฮันเตอร์จนโดนมีดแทงแฮร์รี่ออสบอร์นที่ปกติจะเป็นกอบลินภาคนี้ เป็นวีนอม เห็นปีเตอร์กำลังบาดเจ็บและอยากจะช่วยมากๆ ด้วยความไม่ตั้งใจก็เลย เผลอทำให้พลังของวีนอม พลัง symbiote เนี่ย ตกไปอยู่กับตัวของปีเตอร์ทำให้ปีเตอร์รอดตายอย่างหวุดหวิด แต่เจ้า symbiote ที่มันไปติดกับปีเตอร์ปาร์เกอร์ดันเอาออกมาไม่ได้ และไอ้ symbiote เนี่ยมันสำคัญกับแฮร์รี่ออสบอร์นมาก เพราะว่าถ้าเกิดไม่มีมัน เขาจะค่อยๆตาย แต่คนที่รู้วิธีการแก้ไขคือด็อกเตอร์คอนเนอร์อดีตมนุษย์กิ้งก่าที่เขารักษาจนหายแล้ว เรื่องราวมันเริ่มเข้มข้นขึ้นตรงนี้แหละครับ เพราะว่าทั้งแฮร์รี่ออสบอร์นและปีเตอร์ปาร์เกอร์ต้องให้ด็อกเตอร์ช่วยเหลือ แต่ว่าตัวร้ายหลักของเรื่องคราเวนมันดันทำให้ทุกอย่างปั่นป่วนเพราะความบ้าส่วนตัวล้วนๆ มันแค่อยากจะล่ากิ้งก่า ก็เลยฉีดสารกระตุ้นให้ด็อกเตอร์กลายเป็นกิ้งก่าอีกครั้ง เป็นกิ้งก่าอย่างเดียวไม่พอ เป็นกิ้งก่ายักษ์ที่เกินขนาดทำให้มันเกิดการไล่ล่าสุดคลั่ง เป็นการไล่ล่าของทั้งสามฝ่าย มนุษย์กิ้งก่ายักษ์ พวกพ้องของคราเวนและ SpiderMan ทั้งสองคน เรียกว่าซัดกันนัวมากๆทั้งสามฝ่าย ทุกอย่างสับสนวุ่นวาย และกินระยะเวลายาวนานมาก เกินครึ่งชั่วโมงสำหรับซีนนี้ แบบสู้ฝั่งนู้นทีฝั่งนี้ที โดดไปตรงนู้นตรงนี้ ไอ้นั่นก็จะล่า ไอ้นี่ก็คลั่ง โดดลงน้ำไต่กำแพง ซัดและไล่ล่ากันทั่วมุมเมืองแบบไม่จบไม่สิ้น เป็นฉากที่รู้สึกว่าสู้สุดใจจริงๆ ถึง เราจะไม่ได้บังคับอะไรมากเท่าไหร่ แต่มันเป็นฉากที่เดือดและลุ้นไปตลอด Red Dead Redemption ภาค สอง อีกเกม Action Adventure Open World ที่โคตรดี เรื่องราวการเดินทางและการต่อสู้ของแก๊งคาวบอยนอกกฎหมายกลุ่มหนึ่ง ที่ตัวเอกคืออาร์เธอร์มอร์แกน มือขวาคนสำคัญของแก๊งที่ชื่อว่าแวนเดอร์ลิน ซึ่งในเรื่องราวเนี่ยเขาพบกับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่หลายต่อหลายครั้ง และมันจะนำไปสู่การตัดสินใจครั้งสำคัญช่วงท้ายเกม และหนึ่งในฉากที่โคตรเท่ก็คือหนึ่งในภารกิจที่เราต้องไปช่วยแจ็คลูกของจอห์นพระเอกในภาคแรก คือในเรื่องเนี่ยแก๊งเวนเดอร์ลินไปมีเรื่องกับแก๊งเบลดเวตเป็นตระกูลที่มีอิทธิพลในพื้นที่นั้น เขาจับเด็กไป และนั่นก็ทำให้ชาวแก๊งรวมถึงพระเอกเดือดดาลมากๆ พวกเขาตบเท้าขี่ม้าเรียงกันมุ่งหน้า โดยมีนายใหญ่ดัสที่ตอนนั้นแผนยังไม่เยอะเท่าไหร่ เป็นผู้นำเดินเรียงหน้ากระดานแบบไม่กลัวอะไรทั้งนั้น มันจะทำชั่วอะไรก็แล้วแต่ แต่การมายุ่งกับเด็ก มันเป็นขีดจำกัดของแก๊งอย่างช่วยไม่ได้ นี่เป็นการต่อสู้ที่เดือด ไม่มีการเจรจาอะไรทั้งนั้น มาถึงก็เปิดฉากยิง แล้วสู้กันมันมากๆยังกับหนังคาวบอย เป็นฉากไล่ล่าที่เดือด ยิงกันเลือดสาดกระจายเข้มข้นโหดเหี้ยมดุดัน และผลลัพธ์ก็แสดงให้เห็นถึงความเหนือชั้นกว่าของแก๊งแวนเดอร์ลิน เพราะจากการต่อสู้กันไม่นาน ทั้งตระกูลของอีกฝ่ายก็ถูกเผาจนเหี่ยน สิ่งที่เหลือไว้เป็นแค่ความทรงจำ และนี่ก็เป็นแค่หนึ่งในฉากสุดเท่ที่เป็นตำนานของเกมเกมนี้ เกมนี้เนี่ยแม่งมี moment อะไรเท่ๆเยอะมากแต่อาจจะเอามาเล่าให้ฟังทีหลัง แต่ต่อไปเรามาตัดอารมณ์ด้วยเกมแนวอนิเมะดีกว่า กับ Honkai Star Rail เกม RPG Turn Based ที่เล่าเรื่องราวของตัวเอก ที่ตื่นขึ้นมาแบบไร้ความทรงจำจนต้องเข้าร่วมขบวนรถไฟอวกาศ Astral Express พวกเขาเดินทางผ่านดวงดาวโดยเส้นทางที่เรียกว่าผ่า เส้นทางที่เป็นเจตจำนงแห่งการบุกเบิกของเทพดารา ที่สำหรับเกมนี้ มันเปรียบเหมือนศาสนาศาสนาหนึ่ง เรื่องราวมันเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ เมื่อเราตัวเอกเดินทางไปถึงดาวที่ชื่อว่าเพนาโคนี มันเป็นดาวที่เต็มไปด้วยความสวยงาม และการเฉลิมฉลอง ดาวแห่ง Entertainment Complex ซึ่งภายนอกจะดูสวยงาม และน่าตื่นตาตื่นใจแค่ไหน แต่เบื้องหลังดาวนี้เนี่ยเต็มไปด้วยปัญหาการเมือง ความเหลื่อมล้ำ และการชิงอำนาจแบบไม่จบสิ้นมาตั้งแต่อดีต นี่มันนี่มันเพนาโคนีจนเกิดบอสใหญ่ของดาว ที่อยากจะทำให้ทุกคนหลับไหลไปตลอดกาลเพื่อปกป้องคนจากความทุกข์ ในครั้งนี้เนี่ยตัวเอกจะได้รับพลังพิเศษมา ซึ่งมันจะไปเฉลยตอนท้ายว่า จริง ๆ แล้วพลังนี้เนี่ยมาจากอดีตสมาชิกขบวนรถไฟที่ตายไปแล้ว จากความวุ่นวายทางการเมือง ในอดีตรถไฟเคยมาที่นี่และจากไป โดยเจตจำนงของพลังนี้เนี่ยคืออยากให้รถไฟกลับมาที่ดาวดวงนี้อีกครั้ง เพื่อช่วยดาวดวงนี้ไว้ เกมได้บอกกับผู้เล่นถึงความหมายที่แท้จริง ของเจตจำนงแห่งการบุกเบิกว่า มันคือการเดินทางเพื่อก้าวข้าม ไปได้ไกลกว่าคนรุ่นก่อน ก่อนจะส่งมอบพลังของรุ่นพี่คนหนึ่ง ให้กับตัวเอกไปสู้บอส เป็นซีนทอดพลัง และรับหมวกแบบเท่ๆแต่หลังจากนั้นเนี่ยก็มีฉากสมาชิกมายืนเรียงกันแล้วก็บิดหมวกโคตร cringe <laughs> แต่ก่อนหน้านั้นมันเท่มากเลยนะ เอาเป็นว่าเท่แบบอนิเมะโชเนนพร้อมเพลงประกอบ ที่ฟังเพลินแบบสุดๆ แถมพลังที่พระเอกได้รับมอบมา มันยังกลายเป็น meta ของเกมด้วย เรียกว่าโหดมากๆ ต่อไปเกมนี้ครับ Uncharted สี่ เกมแอคชั่นแอดเวนเจอร์ที่เล่าเรื่องราวการล่าสมบัติของนาธาน เดรกหรือว่าเนทจริงๆเนี่ยตอนจบของภาค สาม มันก็เหมือนจบเกมแล้ว แต่อยู่ๆก็อยากจะเขียนขึ้นมา อยู่ๆพระเอกก็มีพี่ชายโผล่มาในภาค สี่ อยู่ๆก็ต้องออกไปผจญภัยอีกครั้ง และบอกตรงๆว่าผมจำเนื้อเรื่องไม่ค่อยได้ละแต่ว่าผมยังจำฉากไล่ล่าฉากหนึ่งได้อยู่ ซึ่งบอกเลยว่ามันเป็นหนึ่งในฉากไล่ล่าที่ตราตรึงใจมากๆ คือมันจะมีเนทกับซัลลิแวนขับรถไล่หนีกับศัตรู คือถ้าเกิดไปอยู่ในหนังแอคชั่นเนี่ยมันจะเดือดมากๆ แล้วเนทก็โหนสลิง พลิ้วไม่แพ้ SpiderMan ก่อนจะขึ้นไปยิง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 สู้สู้สู้กัน พร้อมกับศัตรูที่ไล่ล่ามาเป็นขบวน มันเป็นฉากที่ตื่นเต้นมากและบิ้วดีมากๆ สุดท้ายเนี่ยรถที่เขาขับโดนชนจนน้ำมันรั่วแล้วไฟไหม้ระเบิดจนหูอื้อแต่ก็ยังกระเสือกกระสนหนีออกมาได้ แล้วควบแมงกะไซซ้อนไปกับแซม พี่ที่ขับมารับได้ทันเวลา แต่ก็ถูกรถออฟโรดคันใหญ่ ไล่บดแบบกะจะเอาให้ตาย กลายเป็นฉากไล่ล่าอีกฉากที่ต้องลองเชียร์แบบเนทกำปืนคนเล่นกำมือ หนีตายกันแบบไม่จบไม่สิ้น แต่สุดท้ายแล้วด้วยพลังพระเอกพวกเขาก็สามารถเอาชนะได้ท่ามกลางความวุ่นวาย และขี่มอเตอร์ไซค์จากไปแบบเท่ๆ เป็นอีกหนึ่งฉากที่ผมชอบมากๆ Call of Duty Black Ops ภาค หก เกมแนวยิงมุมมองบุคคลที่ หนึ่ง ที่ภาคนี้เนี่ยย้อนกลับไปเล่าเรื่องราวในยุค เก้าสิบ ช่วงที่อเมริกามีปัญหากับอิรัก เกมเล่าเรื่องราวของสายลับ ซี ไอ เอ ที่ต้องต่อกรกับองค์กรลึกลับที่ชื่อว่าแพนทีออน ที่อยู่ๆมันโผล่มาจากไหนก็ไม่รู้ และกำลังวางแผนอะไรสักอย่างอยู่ และแม้แต่ ซี ไอ เอ หน่วยงานใหญ่ก็โดนแทรกซึมทำให้ตัวเอกต้องกลายเป็นพวกนอกกฎหมาย และด้วยที่ว่ามันเป็นเกม action shooter มันเลยเต็มไปด้วยอะไรที่มีความขี้โม้อยู่แล้ว ในเกมเนี่ยมีฉากไล่ล่าเท่ๆ และทำให้ร้องเชี่ยเยอะมาก คือแม่งโม้ตลอดเรื่อง แต่ฉากนี้เนี่ยเป็นฉากที่ผมประทับใจมากๆ คือมันเป็นทั้งด่านเลยครับ ในช่วงกลางเกม ระหว่างที่แก๊งตัวเอกกำลังสืบเรื่องราว พระเอกของเราดันไปโดนอาวุธเคมีเข้าโดยไม่ตั้งใจ ระหว่างอยู่ในห้องแลบร้าง และนั่นก็ทำให้ gameplay เปลี่ยนไปโดยสมบูรณ์แบบ คือมันยังเป็นเกมยิงอยู่นี่แหละครับ แต่ธีมของเกมมันเปลี่ยนไป กลายเป็นเกมแอคชั่นสยองขวัญไซไฟที่แทนที่จะยิงกับศัตรู เรามายิงกับเหล่าสัตว์ประหลาดและซอมบี้ เป็นโลกภาพหลอนที่ทำให้เกมเปลี่ยนธีมไป แล้วมันหลุดโลกมากๆ เหมือนเปลี่ยนจาก Call of Duty เป็น Resident Evil อะไรแบบนั้นเลย ยังไม่รวมว่า ในด่านนั้นเนี่ยมีการหากุญแจเพื่อเราต้องปลดล็อกโซนต่างๆ เดินไปนู่นมานี่ปลดล็อกโซน มันได้อารมณ์แบบ Metroidvania ด่านมันใหญ่มากครับ และในด่านนี้มีบอสหลายตัว ปกติบอส Call of Duty ก็จะยิงยิงกันใช่ไหมครับ แต่ว่าในด่านนี้เนี่ยบอสแต่ละตัวมีวิธีสู้ที่แตกต่างกันด้วย มันทำให้โดยรวมแล้วเนี่ย พอเล่นด่านนี้จบแล้วมันทำให้เราต้องร้องเชี่ยได้แน่นอน ปิดด้วย Resident Evil ดีกว่าครับ กับเกม Action Survival Horror ที่ว่าด้วยเรื่องราวของนายตำรวจหนุ่มลีออน ที่ภาคนี้ไปช่วยลูกสาวประธานาธิบดีที่ถูกลักพาตัว ลีออนต้องสู้กับลัทธิประหลาด ชาวบ้าน โจรสลัดและอะไรต่างๆ เขาต้องตะลุยหมู่บ้านสุดโหดเพื่อตามหาลูกสาวประธานาธิบดี ตลอดเกมเนี่ยลีออนจะลุยเดี่ยวแทบตลอดเวลา ถึงแม้ว่ามันจะเก่งเทพแค่ไหน เป็นยอดมนุษย์แค่ไหนก็ตาม แต่การที่ต้องสู้หลังชนฝา มันเหนื่อย มีพวกมาช่วยบ้าง แต่รวมๆก็คือโดนรุมถึงตลอดเวลา ไม่ได้เป็นฝ่ายบุกเท่าไหร่ แต่มันจะมีฉากหนึ่งในเกมครับ ที่เราจะรู้สึกว่า เฮ้ย มันถึงเวลาแล้ว เราต้องเอาคืน ไอ้พวกเวรนี่ ในเกมเนี่ยลีออนจะมีผู้ช่วยมาหนึ่งคน นั่นก็คือเฮลิคอปเตอร์ พร้อมกับนักบินหนึ่งคนที่ตอนเปิดตัวมาเท่มากๆ จะมีเฮลิคอปเตอร์คอยยิงสนับสนุน ช่วยเราจัดการศัตรูที่พยายามจะบุกมาฆ่าเรา มันเท่มากๆตอนที่เขาเปิดตัวและระหว่าง gameplay ก็รู้สึกว่าเฮ้ย นี่มันสุดยอด ถึงแม้ว่าสุดท้ายมันจะกินระยะเวลาไม่นาน เพราะว่าฮอมันจะอยู่ได้แป๊บเดียวก็ตาม แต่ในฐานะคนเล่นเนี่ย มันทำให้รู้สึกว่าฮึกเหิมแบบสุดๆ มันมีคนที่เก่งๆมาช่วยเราได้เหมือนกัน ไม่ได้เป็นหมาป่าเดียวดายอีกต่อไป หรือว่าไม่ได้หัวเดียวกระเทียมลีบ ถึงก่อนหน้านี้จะมีเพื่อนแต่อันนี้เนี่ยรู้สึกว่ามีประโยชน์สุดๆ และเท่สุดๆด้วย แต่ก็ประมาณนี้เลยครับ กับ หก ฉากที่ต้องร้องเชี่ย เพราะมันเท่ คือจริงๆอาจจะไม่ร้องก็ได้ แต่สำหรับหลายๆคน ฉากเหล่านี้เนี่ยมันเท่จริงๆสำหรับผมเนี่ยแม่งเท่แน่ๆแหละ บางฉากเป็นฉากพีคของเกมเลย เรียกว่าเป็น moment น่าประทับใจของเกม แล้วคุณล่ะครับ เล่นฉากเหล่านี้แล้วรู้สึกว่ามันเชี่ยเท่จังวะหรือเปล่า หรือมีฉากไหนในเกมที่เล่นแล้วชอบ moment ไหนในเกมที่เล่นแล้วชอบ และรู้สึกว่าไม่สปอยจนเกินไปก็คอมเมนต์คุยกันได้เล่าให้ฟังหน่อย ตอนสำหรับวันนี้เนี่ยผม mheegamer ขอตัวไปก่อน แล้วถ้าเกิดชอบฝากกด subscribe ด้วย ถ้ากดแล้วอย่าลืมเช็คว่ากดกระดิ่งหรือยังถ้ายังฝากกดด้วยเพื่อแจ้งเตือนวิดีโอใหม่วันนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ